สวัสดีครับ พบกับคุณพ่อพาทำนะครับผม วันนี้คุณพ่อพาทำพามาดูข้าวของคุณพ่อเองนะครับ ที่ว่า หว่านเป็นกขสิบห้าไว้นะครับ ผมนะ ตรงนี้สี่ไร่สามงานครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตรงนี้ปีนี้นะครับ ถือว่าประสบ ภัยแล้งนะครับ ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องอาจจะนำท่าอาจจะดีนะครับ แต่ว่า อีสานใต้บ้านผมนะครับภัยแล้งครับผมนะ ข้าวนะครับไม่ได้เลยปีนี้ถือว่าพลาดไม่มีน้ำ ในนาเลยละไม่มีเลยไม่ได้ไม่ได้น้ำมาแช่สักนิดเลยนะครับ ได้นำฝนโปรยปลายมาพอแต่ว่าดินมันชื้นๆสักนิดนะครับผม นี่ก็เหลืองแล้วครับผมใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องดูเถอะ ก็นี่คาดการณ์ว่าจะ นัดรถเกี่ยวไว้แล้วนะครับ เกี่ยววันที่ห้า ห้าพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็นัดนัดรถไว้แล้วนะครับ เป็นห้าพฤศจิกานะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ จะลงเกี่ยวข้าวนะครับ ก็มันเหลืองแล้วนะครับ ก็ บางไอ้ไอ้ตรงเหลืองก็เหลืองครับไอ้ตรงเขียวก็เขียวครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็คาดการณ์ว่าอีกสักหนึ่งอาทิตย์มันก็น่าจะเหลืองมากกว่านี้นะครับ น่าจะได้เกี่ยวพอดีนะครับ ตรงนี้แรงมากครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูเถอะ นี่ไอ้ตรงได้ก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ตรงนั้นไม่ได้ ตัดไปให้วัวกินครับรออะไรฮะ เออ ดูที่มีแต่หญ้าครับพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้มันไม่ได้อะไรเลยนะครับ เนื่องจากมันแรงจัดนะครับ ปีนี้ถือว่าพลาดครับผม พลาดมหันเลยครับ น้ำเขื่อนก็ไม่มีฝนกับฝนก็ พอเหยาะแยะเหยาะแยะนะครับฝนไม่เยอะนะครับ นี่ตัดไปให้วัวเลย นี่ตัดไปให้วัวกินเลยนี่เห็นไหมเวิร์งนี่ คือมันมีแต่หญ้านะครับ มันไม่มีข้าว พอที่จะเก็บไว้ ก็เลยต้องตัดไปให้วัวกินนะครับผมนี่ ปีนี้ถือว่า แรงมากนะครับผม ดูของผมฝั่งนี้ ไม่ได้อะไรเลยครับแถวนี้ <laughs> ไม่ได้อะไรนู่นได้พุ่มนั่นเหลืองๆนะพุ่มนั่นพุ่มนั่นแล้วก็พุ่มนี่ มันจะเป็นพุ่มๆดอกเนาะเออตรงได้ก็ได้ตรงไม่ได้ก็ไม่ได้เนี่ยไม่เนี่ยไม่ได้ดอก ก็เดี๋ยวจะลองเกี่ยววันที่ห้าเนี่ยครับผมแม่พี่น้องนะครับ ต้องรอติดตามครับผมว่าจะได้สักถึงอุ่มไหมเนาะสี่ไร่สามงานเนี่ย คาดการณ์ว่าอย่างน้อยภาวนาถึงอุ้มนะครับพอได้ขายได้ค่ารถเกี่ยวนะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้ค่ารถเกี่ยวเขาเกี่ยวไรละเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ นัดรถไว้แล้วยังไม่ได้คุยเรื่องราคากันนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามนะครับ